สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบอีกเหมือนเดิมค่ะ กับช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินกันอีกหนึ่งแปลงค่ะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าใครที่อยากได้ที่ดินติดถนนแบบนี้นะคะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบอยู่บนถนน เส้น ทางหลวงท้องถิ่นนะคะ อยู่ในเขตของ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีหลักนะคะ หมายเลขถนนหลักกิโลเมตรที่ 10 ถ้าหา แปลงนี้นะคะ ให้ดูตรงนี้เลยค่ะ อยู่บนทางหลวงนะคะ ที่ลาดยางแล้วด้วยนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ หลังจากที่ฝนฟ้าได้ตกนะคะ ก็ชุ่มชื่นนะคะ เราก็เลยมารีวิวแปลงสวยๆแปลงนี้ให้ลูกค้าได้เห็นค่ะว่าที่ดินแปลงนี้สวยจริงๆค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่า เหลือแค่ไม่กี่แปลงแล้วนะคะ เพราะว่าแปลงนี้เราจัดสรรน้อยมากค่ะ แต่ราคาถูกเวอร์ค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศเห็นวิวเขาด้านขวามือตรงนู้นนะคะ ซึ่งสามารถไปออก ทางหนองม่วงได้นะคะ ต้องบอกว่าถนนเส้นนี้นะคะ สามารถออกได้หลายพื้นที่ หลายอำเภอนะคะ ไปออกโคกสำโรงก็ได้ออกหนองม่วงสะโบดได้หมดเลย สแกลาบก็ได้ แล้วนู่นด้านขวามือค่ะ ให้ดูกลางถนนเลยตอนนี้รถโล่งมาก ด้านขวามือตรงนั้นคือเขาวงพระจันทร์นะคะ เป็นไงคะ บรรยากาศแบบนี้สวยงามมากๆเลย ก็แปลงแถวนี้นะคะ พื้นที่แถวนี้ก็จะเป็น ดินที่สำหรับเหมาะกับการทำเกษตรนะคะ ปลูกพืชไร่ทานตะวันข้าวโพดนะคะ เพราะว่าเป็นดินดำ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆกันก่อนนะคะ ว่าแถวนี้ชุ่มชื้นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็น่านกำลังมีการไถไร่นะคะ ก็มีการปรับหน้าดิน ก็เนี่ยค่ะ ถนนหนทางนะคะ ต้องบอกเลยว่าการเดินทางนะคะ เป็นทางลาดยางแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ต่อไปก็พัฒนาเจริญแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เจี๊ยบบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ ลูกค้าใครที่อยากจะมาดูที่ก็สามารถนัดโทรมาได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรา พาไปดูแปลงแรกก่อนนะคะ ทั้งหมดนะคะ เนื้อที่ แปลงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 19 ไร่กว่าๆนะคะ ซึ่งทางเรานะคะได้ทำแบ่งขายให้กับลูกค้านะคะ โดยมีทั้งหมด 3 แปลงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าแปลงแรกลูกค้าได้ทำการจองไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกแล้วว่าที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอดใจไว้ ไม่ได้แน่ๆค่ะ ต้องรีบมาดูแล้วก็รีบจอง ตอนนี้เหลือแค่ 2 แปลง เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะให้ดูนะคะว่าแปลงที่เราเหลือ 2 แปลงมีแปลงไหนบ้างนะคะ มีหลักหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเราให้ช่างรังวัดมารังวัดให้นอกรอบให้กับลูกค้าเป็นพิเศษเลยค่ะ อย่างน้อยลูกค้ามาเห็นปุ๊บจะได้มั่นใจว่าโอเคที่ดินที่เราจะมาดูนะคะ มีหลักหมุดชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เสาแดงๆที่เห็นนะคะ นี่คือเป็นแปลงเนื้อที่อยู่ที่ 4 ไร่นะคะ ไปจนสุดตรงนู้นนะคะ สุดตรงต้นไม้สูงๆตรงด้านท้ายแปลงนะคะ แปลงนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 4 ไร่นะคะ หน้ากว้างจะกว้างอยู่ที่ 46 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 167 เมตรนะคะ ก็จะเป็นได้ตามแนวถนนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเราจะมีธงปักไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแปลงแรกว่าหมุดนะคะ อีกเสาหนึ่งนะคะ อยู่ตรงไหน จะได้ด้านหน้าถนนหมดเลยนะคะ ของลูกค้าแปลงนี้ น้ำไฟนะคะ ตอนตรงนี้จะยังไม่มีนะคะ เพราะว่า1ใช้น้ำฝนเพื่อทำการเกษตรนะคะ ก็จะเหมาะกับในเรื่องของการ ปลูกพืชไร่นะคะ หรืออาจจะทำโคกหนองนาปลูกพืชเศรษฐกิจก็ได้นะคะ ให้ดู เสา ของแปลง 4 ไร่นะคะ แปลงนี้กันนะคะ นี่เสาอยู่นี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลงเสาปูนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะ แปลงนี้นะคะ4 ไร่หน้ากว้าง 46 นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ลึกอยู่ที่ 167 เมตรนะคะ นู่นเลยค่ะ เห็นธง สีแดงๆ อันนู้นก็คือของแปลง4 ไร่นะคะ คืออยู่ทางแถบนี้นะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ดินดำด้วยนะคะ แถวนี้ดินดีมากค่ะ ส่วนแปลงที่2นะคะ อันนี้จะกว้างนิดนึง ก็นับจากเสาปูนตรงนี้ไปนะคะ ก็จะเฉียง แปลงนี้จะอยู่เนื้อที่7 ไร่ 80 ตารางวา แปลงนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าแปลงนี้ สวยตรงที่ว่าคือ1มีบ่อให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเสาอยู่ด้านท้ายนู้นนะคะ นับ เพราะว่ามันแปลงนี้จะเป็นรูปเฉียงนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ก็จะนับจากทางแปลงค่ะจาก4 ไร่มานะคะ พี่เจี๊ยบนับจากแปลงนี้เป็นแปลงที่2เนาะ เพราะตอนนี้เหลือแค่2แปลงแล้วนะคะ จะได้บ่อตรงนี้ด้วยนะคะ เหมาะกับการ ทำโคกหนองนานะคะ หรืออยากจะเป็น ขุดเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ หรืออยากจะปลูกพืช เศรษฐกิจรอบๆก็ได้นะคะ อันนี้คือแนวพื้นที่ของ7ไร่นะ จะกว้างมากเลยนะคะ แปลงนี้ จะเห็นเสานู่นเลยค่ะ เสาด้านหน้าของแปลง7ไร่80ตารางวา เสาปูนจะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไปท้ายตรงนู้นเลยตรงรถไถตรงนู้นเลยนะคะ แปลงนี้นะคะจะมีสระน้ำ1ลูก หน้าแปลงจะกว้างอยู่ที่104เมตร ท้ายแปลงนะคะจะเป็นเฉียงนะคะ ท้ายแปลงจะอยู่ที่ประมาณ50 51 50 51 เมตรนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เนื้อที่จะกว้างกว่านะคะ แปลงนี้น่าจะกว้างแล้วก็จะไปบีบตรงท้ายนะคะ ก็เหมือนถุงเงินเนาะ นะคะ ไปท้ายนู่นเลยนู่นเห็นธงนะคะ ตรงหลังกอไผ่ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นแนวเฉียงไปแล้วก็จะได้บ่อด้วยนะคะ แปลงนี้น่าจะกว้างพร้อมบ่อด้วย เป็นไงคะ ดูจากเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะมีผังให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้า ดูจากตรงนี้แล้วอาจจะ ไม่เข้าใจนะคะ เรามีผังนะคะ ประกอบให้ด้วยนะคะว่าแต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบ ไม่แน่ใจว่าอยากจะมาดูพื้นที่จริง ก็สามารถมาดูได้นะคะ เพราะว่าเรามีหมุดรังวัดของทางที่ดินวัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า ดินดีมากนะคะ แล้วก็ได้มีการเนี่ยค่ะเพิ่งไถ ข้าวโพดไปนะคะ ก็ทางนู้นก็เริ่มทำใหม่แล้วเพราะฝนก็อย่างที่บอกค่ะ เหมาะกับการทำเกษตรนะคะ ปลูกพืชไร่หรือใครบอกว่าอยากจะซื้อเอาไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ เพราะบอกเลยว่าติดทางหลวงนะคะ ท้องถิ่นซึ่ง ถนนเส้นนี้ก็จะขึ้นกับอบต.เกาะแก้ว นะคะ อยู่ในเขตของ ตำบลเกาะแก้วอำเภอโคกสำโรงนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่าบ้านเกาะแก้วก็ได้ การเดินทางนะคะ ถ้าลูกค้ามานะคะ ก็สามารถที่จะ เดินทางจาก ถนนพหลโยธินนะคะ ถ้าจากกรุงเทพมาก็สามารถวิ่ง ผ่านทางหลวงเพชรบูรณ์หล่มสักนะคะ แล้ววิ่งเข้ามาทางเส้น โคกสำโรงนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะห่างจากโคกสำโรงเนี่ย ประมาณ 15 กิโลนะคะ ก็คือเจอ ปากทางจะมีวัดชอนอุดมนะคะ สามารถเข้าได้หลายเส้นทางนะคะ จากวัดชอนอุดมเนี่ยวิ่งมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หรือจะเข้าอีกเส้นหนึ่งก็จะมีเข้าทางวัดชอนบอนก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าลูกค้ามาเนี่ยเรามีพิกัดส่งให้ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามาไม่ถูกนะคะ ยังไงพิกัดมาถึงหน้าแปลงแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่าลืมนะคะ เหลือแค่2แปลงแล้วนะคะ แล้วราคาถูกมากค่ะ ราคาที่เรา ขายให้ลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยเป็นราคาพิเศษ แล้วอีกอย่างหนึ่งติดถนนลาดยางแบบนี้นะคะ การันตีค่ะว่าราคานี้ไม่แพงแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาดูที่ดินได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ในเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีหรือช่องทัวร์ดูที่ค่ะ เรามีทีมงานมีเบอร์โทรให้ติดต่อนะคะ อย่าลืมค่ะฝากติดตามที่ดินสวยๆกับทีมงานของเรานะคะ หรือเพจของเราช่องทัวร์ดูที่ของเราได้นะคะ แล้วมีที่ดินแปลงสวยๆแปลงไหน เราจะบอกกับลูกค้าให้ทราบค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ กับที่ดินแปลงนี้ค่ะ บ๊ายบาย